เสื้อผ้าซักเสร็จเราก็ต้องทำอะไรเข้าตู้
บิดบิดอบหาร
ตอนประกวดร้องเพลงอะรอบแรกเขาเรียกอะไร ไปใช้ เออ ไม่ใช่ไฟ เออปลูกผักในโทรศัพท์ที่ทักทายกันทักทายกันเขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษ
เออปลูกผัก
เอฟาร์มฮัลโหลฟาร์ม
เอเด
เออถูก
อะไรอ่ะบักลุกเหรอ
เอออันนี้เขาเรียกว่าอะไร
วาง วางระเบิด
เออ
มาริโอปะ
มันโทษ
เชี่ยไม่ใช่
มันท่า
ถนนแล้วก็ต่อสู้ภาษาอังกฤษอะ
ปีภาษาอังกฤษถนนก็ไม่รู้แล้ว
Street Fighter
อะไรอ่ะลูกมอเตอร์ไซค์ฮอนด้า
ไม่รู้
เออไป
โซนิก
บับเบิ้ลบอมเหรอบับเบิ้ลบอมบับเบิ้ล
มันไม่ใช่
อ่ะไม่ใช่
ไม่รู้ บับเบิ้ลแมน
ร้องที่แบบนักร้องวงแคสอะเขาเป็นวง
แบงค์
ดนตรีประเภทไหนเออไปร้องที่ร้องเพลงแบบรุนแรงรุนแรงอ่ะ
ล็อก
เออ
เออล็อก
ผู้ชาย
ล็อกแมน
เออเออเนี่ย
เออ เกมคู่
ผู้ชายชื่ออะไร
อ้วนๆนะ
ไม่
ไม่ครับ
เออเสื้อผ้าซักเสร็จเราก็ต้องทำอะไรเข้าตู้
บิดบิดอบหาร
ที่ทีเล่น ROV อ่ะ
เออ อ่ะ
PlayerUnknown's Battlegrounds PUBG
นี่ ชื่อเต็มขนมแล้วก็วิ่ง ขนมแล้วก็วิ่ง
Free Fire
โทรศัพท์
Mobile เหรอ
ไปไปร้านคาราโอเกะถ้าจะเอาผู้หญิงออกจากร้านเขาเรียกอะไร
ออฟ Call of Duty
เออ ลูกอมอ่ะ ลูกอมอ่ะ
เออฮอน
เออ
เออเกม
ตรงแดง
มาริโอเหรอ
Cat and Dog
เข้าเกม
เออถูกไอ้โทรศัพท์อ่ะ
ไว้โทรอ่ะ
เอส
ไว้โทร
อาตีพี่เดี๋ยวนี้
โอ้ The Sims ครับ
ดอทเอ
เออ
อะ
เดท
เดท
ตายโดย
เดทแล้วก็
เดทบาย
โดย
เดส
เดทสันบาย
อ่า เดทไป
เดทบายโกทู
อ่า ไอ้มันแสกกลางวันน่ะโอ้วันภาษาอังกฤษ
ตาย
เดสบายอะไรไม่เข้าใจ
โอ้
Dead by Daylight
ตอนประกวดร้องเพลงอ่ะ รอบแรกเขาเรียกอะไร
ไฟ
ไปใช้ เออ ไม่ใช่ไฟ แจกของโดยไม่คิดเงินเขาเรียกว่าอะไร
ฟรี
แล้วอันเนี้ยเนี่ยไอ้ไอ้
ฟรีไฟ
ที่กั้นตรงหลังคาเออ
อ๋อเอาอ๋อที่ที่เล่นเกมเอา
เออพระเอกหล่อๆลูกครึ่ง
พระเอกเรารอ
พระเอกหมอยาท่าฉลงอ่ะตอบตอบเดี๋ยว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 แบบทำหน้าแบบรู้แบบมาริโอแล้วตอบใส่กล้องนะแบบมาริโอเออ
อะไรอ่ะ